สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็จะได้ทดลองขับ Honda City Hatchback นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ เราจะขับจากเขาใหญ่กับกรุงเทพนะครับ โดยจุดหมายเราจะอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมบางชันของ Honda นะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันครับว่า สมรรถนะของ City Hatchback ตัวนี้นะครับ จะแตกต่างไปจาก City Sedan อย่างไรบ้างครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Honda City Hatchback นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับตัวซีดานนะครับ ความแตกต่างก็อยู่ที่ body เป็นหลักนะครับ body เป็นหลัก ก็คือตัวนี้จะเป็น ห้า ประตูนะครับ ก็สำหรับ feeling การขับขี่ ผมว่าพละกำลังก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ถ้าไปเทียบกับตัวที่ขับมาก่อนหน้าตัว e:HEV นะครับ ตัวนี้รู้สึกได้ว่ามันแรงกว่านะครับ แรงกว่า แต่ว่าช่วงออกตัวช่วงต้นๆกลางๆเนี่ย ความ smooth ตัว e:HEV ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเนี่ย เขาจะทำได้ smooth กว่าครับ อัตราเร่งเขาจะค่อยๆไปดีกว่า ตัวนี้มันจะหน่วงๆช่วงแรกๆหน่อยนะครับ แต่พอออกตัวไปแล้วเนี่ย ตัวนี้จะดีกว่าครับ อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันกับตัว e:HEV นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ก็คือเรื่องออปชัน ใน Hatchback เนี่ยจะไม่มี Honda Sensing นะครับ แต่ก็ระบบอื่นๆที่มีมาก็เพียงพอนะครับ ใช้งาน แต่ตรงนั้นก็จะช่วยการขับขี่ในหลายๆจุดได้นะครับสำหรับคนที่ชอบเลือกออปชันครับ ครับสำหรับตัว City Hatchback ตัวนี้นะครับ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ ก็จะมีเกียร์ Paddle Shift มาให้ใช้งานนะครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้ใน City e:HEV เนี่ยมันจะเป็นตัวหน่วงนะฮะ เป็นตัวหน่วง สาม ระดับนะครับ เป็นตัวหน่วง สาม ระดับของตัวชะลอความเร็วของมอเตอร์นะครับ แต่ตัวเนี้ยในในในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจะเป็น Paddle Shift ในการปรับเปลี่ยนเกียร์ครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นลบ ด้านด้านขวาเป็นบวกนะครับ รวมถึงตัวเนี้ยในตำแหน่งเกียร์ตัวล่างสุดเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นตัวโหมด S นะครับ โหมดสปอร์ตนะครับ แต่ใน Honda City e:HEV จะเป็นตัวตัว B นะครับ ก็คือเหมือนต้องการใช้งานในช่วงที่เราต้องการชาร์จพลังแบตเตอรี่นะครับ หรือการลงเนินนะครับ ลงเนินชันก็จะช่วยให้มันเหมือนมันมี engine brake เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนการขับขี่อื่นๆก็จะคล้ายๆคลึงกันนะครับ บรรยากาศภายในก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น City The Series อยู่นะครับ ครับสำหรับในช่วงที่เราขับ Honda City Hatchback นะครับในเส้นทางที่ มีเนินเขาสลับกับเส้นทางโค้งครับก็ถือว่าตัวนี้มีความคล่องตัวดีนะครับ จะรู้สึกได้เลยนะครับว่าตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างคล่องตัวกว่าตัว ซีดานนะครับตัวซีดาน รวมถึงพละกำลังของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบก็ มาได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับแต่แต่อาจจะรู้สึก นิดๆนะครับ กับตัว อี เอช อี วี นะครับคือตัวนั้นเขาจะมามีมอเตอร์ช่วย การการอัตราเร่งเขาจะค่อนข้าง ในรอบต่ำๆเขาจะ ไวกว่านะครับไวกว่าแต่ถ้าพอตัว ตัวนี้ Hatchback หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเนี่ยพอ ความเร็วออกมาได้แล้วเคลื่อนตัวมาได้แล้วนะครับก็ติดตามเท้าเลยครับเหยียบได้ตามเท้าเลยนะครับ ด้วยตัวรถที่เล็กก็ทำให้คล่องตัวด้วยนะครับ ขับขี่พวงมาลัยนะครับก็ถือว่าให้การควบคุมที่ดีน้ำหนักกำลังดีนะครับขับสนุกดีนะครับ ตอนนี้เราจะมาลองอัตราเร่งของเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเมื่อมาอยู่ใน Honda City Hatchback นะครับว่าจะเป็นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปเลยครับ ครับสำหรับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงของ Honda City Hatchback นะครับที่มาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับเมื่อมาอยู่ในบอดี้ Hatchback ห้า ประตูนะครับสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลา สิบจุดสอง วินาทีนะครับ สิบจุดสอง วินาทีก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใช้ได้เลยนะครับเป็นตัวเลขที่ใช้ได้เลยนะครับ ครับในช่วงที่เราขับทางยาวๆมานะครับก็จะพอจะรู้สึกได้เลยนะครับว่า รู้สึกได้ถึงความแตกต่าง ของตัวซีดานนะครับกับตัวแฮชแบ็กนะครับ ก็ซีดานจะออกไปทางนุ่มๆสบายๆนะครับตัวนี้จะออกแบบ คล่องๆหน่อยรู้สึกถ้ามีทางโค้งทางอะไรด้วยท้ายจะไวๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับก็ขับสนุกดีถือเป็นรถที่ขับสนุกเพราะตัวนี้จะเป็นเทอร์โบตัวความรู้สึกความแรงอาจจะแรงกว่านะครับแต่มันจะไม่ smooth และต่อเนื่องเท่ากับตัวตัว อี เอช อี วี นะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงจุดพักแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะได้เปลี่ยนไปลองนั่งผู้โดยสารด้านหลังมานะครับของตัว City Hatchback นะครับ ครับตอนนี้เราก็มานั่งเป็นผู้โดยสารด้านหลังนะครับหลังที่เราได้ลองขับตัว City Hatchback นะครับ ด้านหลังก็อารมณ์ก็จะคล้ายๆตัวซีดานนะครับแต่ว่าด้วยเบาะ นั่งตัวนี้จะสามารถปรับพับราบได้นะครับ แต่มันกลับรู้สึกนะครับว่าเบาะของ City Hatchback มันนั่งสบายกว่า ตัวซีดานนะครับ ทั้งๆที่หน้าตามันก็คล้ายๆกันนะครับ น่าจะเป็นจากตัวเนื้อตัวฟองน้ำเบาะครับ ผมว่ามันค่อนข้าง นุ่มนั่งนุ่มสบาย นี่นั่งมาก็ หลายกิโลแล้วเหมือนกันนะครับ นั่งมาเป็นสิบหลายสิบกิโลแล้วนะครับ มันก็รู้สึกว่ามันนั่งสบายกว่านะครับ มีที่วางแขน มีที่วางแก้ว มีต่างๆเหมือนกันนะครับ ความรู้สึกในการนั่งด้านหลัง ผมว่า มันค่อนข้างได้รับรู้ถึงแรงเขาเรียกว่าอะไร มันจะรู้สึกถึงความกระด้างของ ตัวตัวรถอยู่พอสมควรนะครับ ต้องยอมรับว่ามันมันไม่นุ่มสบายเหมือนตัวซีดานนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ ที่ตัวแฮชแบ็กค่อนข้างชัดเจนก็คือเรื่องเสียงรบกวน ด้านหลังตรงบริเวณนี้ครับ บริเวณด้านหลังตรงประตูท้ายแฮชแบ็กมันเนี่ย เสียงค่อนข้างดังนะครับ อันนี้คือเราใช้ไมค์จาก GoPro เลย นะครับ เนี่ยจะได้ยินเสียงเลยว่าเนี่ยเสียงมันมันเข้ามาตรงนี้ช่วงนี้รอบเลย นะครับ เสียงที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงเสียงจริงๆเลยกับรถวิ่งบนถนน เส้นที่วิ่งเข้ากรุงเทพนะครับ ถนนทั่วไปที่เราใช้กันนี่แหละนะครับ ก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุด จุดที่ ที่ถ้าเรา จะทำให้มันเงียบผมว่ามันทำได้นะครับ แต่แต่จริงๆก็น่าจะทำมาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าที่สังเกตในซุ้มล้อหลังเนี่ยจะไม่มีการบุวัสดุใดๆทั้งสิ้นเลย จะเป็นเห็นเนื้อเหล็กนะครับ เป็นเนื้อเหล็กเลยข้างใน ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เวลา ล้อหมุนล้อยางอะไรเงี้ย เสียงมันเลยเข้ามาได้ในช่วงนั้นด้วย แล้วก็ช่วงช่วงตรงช่วง ตัวที่เป็นแฮชแบ็กเนี่ย รถทั่วไปอ่ะส่วนใหญ่ก็จะดัง แต่คันนี้ก็ก็ดังนะครับ ต้องยอมรับว่ามันดังนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องเรื่องของ ที่ ด้านหลังเนี่ย มันจะไม่มีช่องแอร์เหมือนตัว City e:HEV นะครับ ถ้าอากาศปกติผมว่าก็คงไม่มีปัญหา แต่ถ้า มีแดดออกจัดๆเนี่ย ก็อาจจะ ต้องใช้วิธีการเร่งพัดลมด้านหน้านะครับ ช่วยให้คนด้านหลังอ่ะเย็นสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าติดฟิล์มหรืออะไรเงี้ย ติดฟิล์มรอบคันช่วย ก็อาจจะได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีไว้ดีกว่า ผมว่าจริงๆ ก็อาจต้องรอในรุ่นรุ่นหน้าๆนะ ผมว่าเขาอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาก็ได้ เพราะว่า ในในใน e:HEV City e:HEV มีได้ ในนี้ก็ใส่ไปก็ไม่ได้มีอะไร แต่ผมว่าอาจจะเป็นเก็บไว้ใส่ในรุ่นต่อๆไปนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถที่ นั่งสบายนะ อย่างยังยังยืนยันว่านั่งสบายนะครับ แค่เรื่องเสียงเรื่องเสียงนะครับ เรื่องเสียง ครับ ก็ถือว่าเป็น หนึ่งใน City Series ที่ขับสนุก ผมว่าตัวนี้ ขับสนุกที่สุด เพราะว่าด้วยความเป็นแฮชแบ็กมันสั้น มันจะค่อนข้างไว ท้ายจะค่อนข้างไว มันทำให้เราสนุกเวลาขับนะครับ อันนี้หมายถึงคนที่ชอบขับนะครับ มันจะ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  feeling ต่างเลยกับรถซีดานนะครับ ซีดานจะค่อนข้างไปทางนุ่มๆนะครับ นุ่มๆ ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ตัวนี้ ถ้าชอบสนุกผมว่าก็ขับสนุกก็ไม่ไม่ไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ เป้าหมายจุดหมายสุดท้ายของเราก็คือศูนย์ฝึกอบรม Honda บางชันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นอีกทีครับ ครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงศูนย์ฝึกอบรมของ Honda แล้วนะครับ ก็ จากการที่เราได้ขับทั้ง City e:HEV City Hatchback นะครับ ก็พอสรุปประมาณนี้นะครับว่า ถ้าจุดเด่นของ e:HEV เนี่ย ชัดเจนเลยอยู่เรื่องความประหยัดนะครับ เพราะว่าเท่าที่ขับมา กดหนักๆกดโหดๆนะครับ อ่าขับเรื่อยๆด้วยความเร็วสูง หลายๆคนน้องๆก็ทำได้เกิน ยี่สิบ กิโลลิตร ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรทุกคนเลยนะครับ แต่ในขณะที่เรากดหนักๆดู ก็จะต่ำ ยี่สิบ มาหน่อยๆนะครับ เรียกว่าถ้าคนที่ใช้งานทั่วไป ตัวเลขสวยกว่านี้แน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็เรื่องความความ ความสะดวกสบายในห้องโดยสาร ออปชันต่างๆของ City e:HEV นี่จะมีมาเต็มนะครับ มี Honda Sensing มาด้วยนะครับ สามารถใช้งานช่วยในการขับขี่ได้ นะครับ ในการขับขี่ได้ ห้องโดยสารของ City e:HEV ก็จะเน้นความ นุ่ม นะครับ และรู้สึกว่าเงียบกว่าด้วยนะครับ ส่วน City Hatchback จะเน้นไปในทางการขับขี่สนุกนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบจะให้กำลังการขับขี่ที่สนุก อัตราเร่งดีนะครับ โดยเฉพาะในช่วงกลางปลายนะครับ ต้นๆเนี่ย e:HEV จะดีกว่า การส่งกำลังการ เร่งเนี่ย e:HEV จะจะ นุ่มนวลแล้วก็ต่อเนื่องกว่านะครับ แต่ ของ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบเนี่ย พอเขาเริ่มออกตัวเขาอาจจะ หน่วงๆหน่อยนะครับ พอหลุดจากตรงช่วงต้นแล้วนะครับ พละกำลังจะมาใช้งานแบบสบายๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นของ ตัวแฮชแบ็กนะก็คือเรื่องห้องโดยสารที่เขาสามารถปรับพับเบาะได้แบบ สี่ โหมดที่เขา present ไว้นะครับ ไม่ว่าจะใส่ของแนวนอนแนวตั้งนะครับ หรือพับราบหมดเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ แต่จุดด้อยของ Honda City Hatchback ตัวนี้ก็คือ เรื่องห้องโดยสารด้านหลัง นะครับ เสียงรบกวนจะมากไปสักหน่อยนะครับ จะมีเสียงรบกวนเวลาเราใช้งานวิ่งโดยโดยเดินทางเนี่ย ตัวซีดานจะเงียบกว่านะครับ ซึ่งมันเป็นข้อ เรียกว่าเป็นข้อจำกัดข้อเฉพาะของพวก รถแฮชแบ็กห้าประตูนี่แหละครับว่าการบุการอะไรเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยมันจะทำให้เงียบได้ยากสักหน่อย แต่ทำได้ผมว่าทำได้นะครับทำได้ แต่ตัวนี้จะค่อนข้าง มีเสียงรบกวนมากสักหน่อยตรงนี้ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นรถที่ขับสนุก นะครับรถที่ขับสนุก ตอบสนองดีนะครับคล่องแคล่วนะครับ และรูปทรงก็สวยงามโดนใจนะครับ ก็ ไปลองดูครับว่า เราใช้รถแบบไหนนะครับ เราชอบแบบไหนนะครับ ไปลองเลือกลองขับดูที่โชว์รูม Honda แล้วคุณจะตัดสินใจได้ครับว่า คันไหน แฮชแบ็กหรือ e:HEV ซีดานที่คุณต้องการใช้งานครับผม